ธรรมนัส มั่นใจสวใครอภิปรายผมปมโฉนดเพื่อการเกษตรโดนชาวบ้านด่า ธรรมนัส พรหมเผ่า รมว.เกษตรและสหกรณ์มั่นใจสวใครอภิปรายผมปมโฉนดเพื่อการเกษตรก็โดนชาวบ้านด่าไปยันเปิดเผยได้ทุกเรื่องไม่มีอะไรหมกเม็ดส่วนประเด็นสินค้าเถื่อนบอกรมช.ชัยยาตอบได้ทุกเรื่อง วันที่ 15 มกราคม 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงกรณีที่สมาชิกวุฒิสภา สว เตรียมยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปคณะรัฐมนตรี โดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 153 ซึ่งคาดว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์อาจถูกอภิปรายด้วยว่า เราทำอะไรก็ตามภายใต้กรอบกฎหมายและเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองรวมถึงประชาชน ซึ่งเราก็จะทำให้ดีที่สุดและต้องตอบได้เมื่อท่านผู้ทรงเกียรติถามเราพร้อมยืนยันว่าเปิดเผยได้ทุกเรื่องไม่มีอะไรหมกเม็ดถ้าผมทำอะไรเพื่อประชาชนแล้ว เราถูกอภิปรายก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจน ต้องกล้าทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองและประชาชนไม่งั้นเราไม่กล้าทำเราอย่ามาเล่นการเมืองเลยร้อยเอกธรรมนัส กล่าว เมื่อถามว่ามีความกังวลหรือไม่ที่สวเปิดการบ้านมาว่าอาจจะอภิปรายประเด็นการลักลอบนำเข้าสินค้าปศุสัตว์เถื่อนรวมถึงการเปลี่ยนสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรร้อยเอกธรรมนัสอธิบายว่าสินค้าเถื่อนทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชัยยาพรหมาตอบได้ทุกเรื่อง ยืนยันว่าเรามาปราบปราม และจะมาอภิปรายกันเรื่องอะไร ส่วนประเด็นการเปลี่ยนสปก. 4-01 เป็นโฉนดการเกษตร ก็เพื่อแปลงสินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนใครอภิปรายผมก็โดนชาวบ้านด่าไป รัฐมนตรีว่าการเกษตรกล่าว